เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ The Hulk จอมบ้าพลังนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะเอา The Hulk มา VS กับสัตว์ประหลาดแห่งความมืดนะครับผมมีคนเขาบอกว่าอยากเห็นมัน VS กันนะครับผมผมก็เออก็ น่าจะ work นะครับผม เพราะสองคนนี้ก็บอกเลยครับผมไม่เคยเอามา VS กันนะครับแล้วผมก็ไม่เคยลองเอามา VS กันด้วยอันนี้สดๆใหม่ๆร้อนๆจากเตามันออกเพิ่งจะออกจากเตาอบเลยนะครับผม มาดูกันดีกว่าโอ้โหเหี้ยโดดเบาๆนะเนี่ย ว่ามันทรงพลังเกินไปปะเนี่ยมึงสู้ไหวปะเนี่ยสัตว์ประหลาดแห่งความมืดมาดูกันเลยครับผมขอเสกสัตว์ประหลาดแห่งความมืดแป๊บหนึ่ง จะมีคนถามว่าทำไมไม่มีเสียงนะครับเพราะว่าผมลบเสียงมันออกไปแต่ว่าผมเอาใส่ได้อยู่นะครับแต่ว่าเพราะบางทีเสียงเดอะฮักมันไม่ได้ยินเสียงพูดผมนั่นเอ้ยเอา โอ้โหลดเยอะจังวะเฮ้ย เอ้ยทำไมมันลดเยอะจังวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมเฮ้ย เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว เอ้ยกูโกรธแล้วไอ้เหี้ยทำไมมันลดเยอะจังอะ เฮ้ยแป๊บเดียวเองนะเนี่ยเฮ้ยมันดูดอ่ะเออมานี่มานี่ อ่ากูจับมึงได้แล้ว กูจับมึงได้แล้ว มึงลดเยอะโอ้โหเลือดกู มึงต้องโดนท่านี้ เจ็บนิดนึงเฮ้ยเอาไม่ได้ป่ะใช้ไม่ได้เฮ้ยเอามันหลุดมือได้ไงอ่ะ ไอ้เหี้ยมันหลุดมือได้ไงวะเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย มานี่จับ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 อย่าให้มันหลุด ปันนี่ นี่เจ็บปะล่ะฮะฮะเจ็บปะล่ะ บึกเก่งไปเหรอเก่งขนาดนั้นเลยเหรอมา เอ้ยหายตัวอีกแล้วเอ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยกระตุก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  โอ้โหไอ้เหี้ยมาแบบนี้เฮ้ย ผมไม่มีท่าเล่นผมต้องใช้ท่า ท่าท่าท่าเอ้ย เฮ้ยทำไม กูมานี่เอ้ย เฮ้ยมันหายตัวอีกแล้วเอ้ย มานี่เอ้ยไอ้เหี้ยมึงอยู่ใต้ดินใช่ไหม มึงอยู่ใต้ดินใช่ไหมมึงจะออกมาไหมฮะ มึงจะออกมาไหมฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเดอะฮักแพ้ จริงเหรอเนี่ย เดอะฮักไปดิเอ้ยไม่กูไม่อยากแพ้ วิ่ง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 ไอ้เหี้ยเลือดเหลือนิดเดียว โอ้ ไอ้เหี้ยโหดเกิน วิ่งสุดครับวิ่งหนีครับไม่สู้ไม่สู้กูสู้ไม่ได้ เฮ้ยยืมรถหน่อยยืมรถหน่อย เฮ้ย พ้นยังวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยพ้นยังเนี่ย โอ้โห โอ้เพิ่มเลือดแป๊บนึง เฮ้ยผมไม่มีทางสู้มันว่ะ เจ้าท่าไหนสู้มันดีเนี่ย ท่าปาหินน่าจะไม่ได้นะผมว่าต้องท่านี้แหละ เพราะมันอยู่ใต้ดิน ไอ้เหี้ยโอ้โหแรงชิบเป่งว่ะไอ้เหี้ยเวลาเขาเล่นแม่งเขาเล่นโคตรโหด แต่เวลาผมเล่นเล่นโคตรกากเย็ดเค motherfucker เดี๋ยวเปรี้ยวให้มันมากนะมึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยเอาเหนื่อยเหนื่อยไอ้เหี้ยเดอะฮักเหนื่อยเป็นเหรอเนี่ยวิ่งช้าเฉย เอามันอยู่ไหนวะ ออกมาเต้นออกมาสิคะออกมาสิคะอยู่ไหนเนี่ยเอ้า เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยมันทำอะไรเนี่ย เอ้า เฮ้ยไอสัตว์ประหลาดแห่งความมืดมึงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเอ้ยแวบแวบ มันมาแวบแวบ มาแวบแวบมาแล้วก็จับเอ้ย มาแล้วมาแล้ว ฮ่าฮ่า เฮ้ย กูหมั่นไส้มือเกินขอทุบหนึ่งทีแล้วกัน สองทีแล้วกันสามทีสี่ทีไปเลย ไอ้เหี้ยโคตรหมั่นไส้เลยวะ มา อืมท่านี้ขี้มันเกือบแตกกูบอกตรงๆโดนระดับนี้เออ อะไรอะไร เอาปะล่ะ มาเลย มาดีมาดีโอ้แพ้เอ้าโอ้โหกระจอกชิบเป่ง เฮ้ย บัตรจะชนะก็ชนะได้แต่เมื่อกี้ผมก็เกือบแพ้เหมือนกันนะ โอ้มันโดนท่านั้นเต็มๆไงโอ้ไม่แพ้ก็บ้าแหละมาครับมาใหม่ เอาตัวเดียวเอาตัวเดียวดีกว่าครับสองตัวผมว่าไม่ไหวครับ มาลองใหม่ครับเฮ้ยผมอยากเล่นพี่เลนว่ะสองตัวดีกว่า สองตัวเลยดีกว่าเอาละเอาละ ต้องใช้ท่านี้ครับ ปึ้ม โดนไปแล้ว โอ้โหเหี้ยยังไม่ทันตั้งตัว โอ้โห ให้กูตั้งตัวก่อนเถอะ ปัง หมาสูงๆระดับนี้ ขี้มึงแทบกระจุยเนี่ยกูบอกตรง เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ชอบท่านี้โอ้โหขยับไม่ได้ แพ้ทางท่านี้แหละ โอ้ยเหี้ยเฮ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 ้ยมึงบินตามกูได้เลย มึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกดแล้ว นี่กูกดแล้วนะอืมตัวเขียวขึ้นแล้ว กูตัวเขียวมากแล้วนะกูตัวเขียวเรื่องแสงแล้วนะฮะ มาดิมาดิ เฮ้ย มาดิ มึงมาดิ มึงมาดิ เอาใหม่เอ้ยเอ้ยมันดูดอีกแล้ว มานี่ มานี่ดิ เฮ้ยเหี้ยมันอยู่ในนี้เอ้ย เอ้ยไอ้กูกระโดดที กูขอใช้ท่านี้ เอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โหเอาคืนมามันสวนคืนกูสวนมาสวนกลับไม่โกง ตีมาตีกลับดิ ไอ้เหี้ยเลือดจะหมดแล้ว นาง เอาไปเฮ้ยโอ้โหแพ้ครับบ้าแล้วมันไม่ไหว ไอ้เหี้ยสองตัวจะไหวได้ไงเนี่ยโอ้โห ไหวก็บ้าแล้วโหดขนาดนี้ โอ้ เดอะฮักไม่ไหววะไอ้เหี้ยเดอะฮักเลือดเยอะแต่ว่ามันทำไมเลือดมันลดเร็วจังวะ เออสัตว์ประหลาดความมืดที่มันก็โอ้โหใช้ได้นะวะ คือมันโหดนะโหดเท่าๆกับซูเปอร์แมนเลยนะครับผมว่าเออ งั้นก็เอาละครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไปละบ๊ายบายจุ๊บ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 